อันนี้
นี่สองกล้องนี้กล้องไหนก็ได้
โอเคตรงกลางดีกว่า
<laughs> สวัสดีครับราฟี่
สวัสดีครับผม
โอ้วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็ เต็มที่ครับยกยกหนึ่งโดนแกจะโดนนับแต่เขาไม่นับให้
อืม
เลยผมยกขึ้นแล้วก็ ต่อต่อขึ้นเลย
ถือว่าโชคดีนะจังหวะนั้น คิดว่าถ้าโดนนับนี่ลูกเกมมันจะเป็นยังไง
ครับผม อ๋อมันจะยากกว่าเยอะเพราะว่าเขาจะป้องกันตัวเองเตะเยอะกว่านี้แต่อันนี้ก็ต้อง สู้กว่าก็ต้องสู้มัดเหมือนเดิมเลยผมได้ ได้ขึ้นขึ้นคะแนนอะไรแบบนี้
อืมได้
เอาคะแนนขึ้นคะแนนขึ้น
ยกสองยกสามนี่เป็นของเราเลย
ครับผม
เป็นไงบ้างเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้อะไรบ้างครับ
ครับผม ก็ ก็ได้ปามก็ได้ แต่งเข้าเหมือนกันนะ
อืม
ครับผมมัดก็ เขาจะเขาใกล้จะลงสองสามครั้งสี่ครั้งเหมือนกันนะแต่เขาไม่ลงนะมันผมที่ยกแรกอะ
คู่ชกมาเป็นไงบ้างใหญ่ไหม
<laughs> ใหญ่มากเลย
อืม
ใหญ่มาก
ชกชกยากไหม
ก็ ทีแรก ยกแรกน่ากลัวผมโดนโดนมัดเลยไม่รู้ผมจะโดนหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามใกล้จะ มึนมากๆแต่ก็โอเคยัง ยังเห็นสว่างอยู่
อืม
<laughs>
แล้วแก้เกมมายังไงฮะแก้เกมมายังไง
ก็ผมไม่เคยคิดว่าเกมจะเป็นยังไงไม่เคยคิด game plan อะไรแบบเนี้ย
ไปแก้บนเวทีเลยใช่ไหม
<laughs> ก็ใช่
<laughs>
คุยกับใจบนเวทีอย่างเดียว
ใจมันตอบเรามาว่าอะไรว่า
ก็ รู้สึกว่ายกเล็กผมเป็นรองแต่ยกสองสามก็เป็นต่อแล้ว
อืม
แต่ของผมก็เดินอย่างเดียว
พอ
ต่อยดังไม่เคย
พอชนะมาแล้วรู้สึกไงบ้างครับ
ก็ดีใจอยู่ครับ
อืม
ดีใจ
หวังไหม หวังโบนัสไหมตอนแรก
ก็ โบนัสมันไม่เคยในใจกับคู่ชกเก่งแบบนี้นะ
อืม
หายากอ่ะเหมือนกัน
อืม ตอนนี้ซ้อมอยู่ที่ไหนครับ
อยู่สิงห์ป่าตองภูเก็ตครับ
ปาตอง
ครับผม
เราเป็นคนประเทศอะไร
ฝรั่งเศสครับ
ฝรั่งเศสทำไมพูดไทยชัดจัง
ต่างชาติฝรั่งเศส ก็ ก่อนโควิดผมอยู่ประมาณเจ็ดปีครึ่งครับ มีเมียไทยด้วยมีลูกแล้วครับ
กี่คนนะลูกกี่คน
ลูกคนเดียว
ลูกคนเดียว แล้ว วางอนาคตไว้ว่าไว้ว่ายังไงบ้างครับกับมวยไทย
ก็ อยากมีอนาคตอยู่เหมือนกันครับอยากโชคอยู่
อืม
อายุสามสิบเอ็ดปียังรู้สึกดีร่างกายดีนี่บนเวทีผมผมรู้สึกไม่เหนื่อยเท่าไหร่แค่แค่ว่าพักยกมันแค่นาทีเดียวเลยมันตรงต่ออีกเร็ว
อืม
อะไรแบบนี้
มันพักเร็วไปใช่ไหม
พักเร็ว
อ๋อ
ราฟี่หายไปสามปีนี่ไปอยู่ที่ไหนมา
พักเร็ว อะไรนะครับ
หายไปสามปีนี่ไปอยู่ที่ไหนมา
ก็อยู่ฝรั่งเศสครับ
กลับไปฝรั่งเศส
ไปทำงานแล้วก็ เป็นเป็นเทรนเนอร์ด้วย รอไปรอรอรอเป่าไอ้ต่างชาติสอนสอนสอนมวยคลุมอะไรแบบนี้
อืม อ๋อ
วันนี้พอใจ
หลายแบบ
พูดต่อพูดต่อ อ่ะวันนี้พอใจเกมการชกไหมครับ
อะไร
พอใจเกมการชกไหม
พอใจครับพอใจ
มีจุดไหนไหมที่แบบว่าต้องกลับไปปรับปรุงแก้ไข
อะไรนะครับ
แบบแก้ไขอ่ะแบบที่จุดที่ตัวเองไม่ชอบ
อ๋อ
มีไหม
การ์ด ตรง ตรงทำงานตรงตรงการ์ด
อืมเรื่องระบบป้องกัน
แล้วก็มัด มัดตรงออกออกเป็นชุดเยอะกว่านี้ผมแค่ออกหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสามตรงหนึ่งสองสามสี่ดีกว่า
อืม
วันนี้ทำสำเร็จแล้วอยากขอบคุณใครบ้างครับ
ก็ขอบคุณทุกคนเหมือนเดิมครับทุกคนที่กำลังใจให้ครับ ขอบคุณพี่หนุ่มน้อยครับพี่หนุ่มน้อยเป็นโปรโมเตอร์เป็น ผู้จัดการผมครับ
อืม อ่ะฝาก เอฟ ซี แฟนมวยช่วยติดตามไฟต์หน้าหน่อยครับ
ครับ ก็ ติดตามเหมือนเดิมครับก็ ว่าจะจะเต็มที่เหมือนเดิมครับบนเวทีใจ ใจติดใจมาอย่างเดียวครับก็ เอฟ ซี ก็ชอบเหมือนเดิมครับ ผมดีใจอยู่ครับ
โอเคครับก็แสดงความยินดีด้วยครับ
ขอบคุณครับครับ